สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Dr.D Healing หรือพลังงานสากลบำบัดตามแนวทางของ Dr.D นะคะสำหรับวันนี้เราขอนำเสนอคลิปที่มีชื่อว่าวิธีเปิดรับพลังจากจักรวาลด้วยคลื่นพลังบวกค่ะ คุณเชื่อไหมคะว่ามนุษย์เราทุกคนนั้นไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว ทุกสิ่งล้วนเชื่อมโยงกัน เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล และจักรวาลเคียงข้างเราเสมอค่ะ หากเราสามารถรับรู้สัญญาณจากจักรวาล และปรับจิตใจให้สอดคล้องกับพลังแห่งจักรวาลได้ เราจะพบกับโอกาส ความโชคดี และความสำเร็จที่คาดไม่ถึง แม้ในวันที่เรารู้สึกว่าเรานั้นโดดเดี่ยว ไร้เรี่ยวแรง ไร้กำลังใจ เราอาจจะไม่พบใครสักคนที่อยู่รายล้อมรอบตัวเรา แต่ว่าถ้าเราได้ใช้ใจสัมผัสและฟังเสียงแห่งธรรมชาติ เราจะค้นพบว่าแท้จริงแล้ว จักรวาลนั้นโอบล้อมรอบตัวเราอยู่ และตัวของเราเองนั้นก็มีคุณค่าเสมอสำหรับจักรวาลค่ะคำกล่าวข้างต้นนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อในเรื่องของทฤษฎี จักรวาลเคียงข้างเราเสมอ ซึ่งทฤษฎีนี้เป็นแนวคิดเชิงจิตวิญญาณและปรัชญาที่สะท้อนถึงความเชื่อที่ว่าจักรวาลหรือพลังงานสูงสุดบางอย่างกำลังสนับสนุนช่วยเหลือ หรือเชื่อมโยงกับชีวิตของเราโดยตรง โดยเกี่ยวข้องกับความเชื่อทางด้านจิตวิญญาณ พลังงาน กฎแห่งแรงดึงดูด และกฎแห่งจักรวาล จักรวาลไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่ว่างเปล่า แต่มีพลังงานหรือเจตจำนงที่สนับสนุนความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตมนุษย์อยู่ตลอดเวลา ก็เหมือนกับว่าจักรวาลนั้นพร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาเพื่อสนับสนุนและช่วยเหลือเราค่ะ เอาละค่ะ ถ้าหากว่าคุณเห็นด้วยกับทฤษฎีนี้นะคะ ที่เชื่อว่าจักรวาลนั้นเคียงข้างเราเสมอ และคุณต้องการที่จะค้นพบวิธีที่จะเปิดรับพลังงานจากจักรวาลเพื่อเติมเต็ม และสนับสนุนคุณในทุกรูปแบบ เราขอยืนยันว่าคลื่นพลังงานบวก จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะทำให้คุณนั้นได้พบกับแรงผลักดันอันมหาศาลจากจักรวาล เหตุที่พลังงานบวกมีอยู่ทุกแห่งทุกหน เพราะจักรวาลนั้นเป็นแหล่งที่เต็มไปด้วยพลังงานที่ไม่สิ้นสุด ทุกที่ที่เกิดขึ้นในจักรวาลล้วนเป็นผลมาจากการเคลื่อนไหวและการไหลของพลังงานไม่ว่าจะเป็นพลังงานจากธรรมชาติ พลังงานจากความคิดหรือความรู้สึก หรือความตั้งใจของเราเอง ล้วนแล้วแต่มีการไหลของพลังงานที่เป็นบวกหรือลบ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิธีที่เราใช้ หรือวิธีที่เรารับรู้ค่ะ คลื่นพลังบวกนี้จะมาพร้อมกับกฎแห่งแรงดึงดูด เพราะเชื่อว่าเมื่อเราคิดแบบไหนเรามักจะได้แบบนั้น สิ่งที่เราคิดคือสิ่งที่เราจะได้รับ จักรวาลจะสะท้อนพลังความคิดและความรู้สึกของเรา เช่น จักรวาลจะตอบสนองต่อพลังงานที่เราส่งออกไป และพร้อมช่วยให้เราบรรลุเป้าหมาย ถ้าหากว่าเรานั้นส่งความปรารถนาออกไปด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธา เช่น หากคุณต้องการความมั่งคั่ง และคุณตั้งใจมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายนี้ จักรวาลจะส่งสัญญาณ โอกาส และสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณเอาละค่ะ เราไปดูวิธีเปิดรับพลังจากจักรวาลด้วยคลื่นพลังบวกกันก่อนนะคะ ข้อแรกที่เราอยากจะบอกคุณก็คือ วิธีฝึกคิดเชิงบวกค่ะ หลักการนี้ก็คือว่าเมื่อเรามีความคิดเชิงบวก และเปิดใจรับโอกาสอย่างจริงใจ จักรวาลจะตอบสนองด้วยการส่งพลังบวกกลับมาหาเรา เช่น การมองโลกในแง่ดี การเชื่อมั่น หรือการมองตัวเองในด้านที่ดี การมองผู้อื่นด้วยความเข้าใจ แม้ว่าผู้นั้นจะมีความแตกต่างจากเราก็ตาม ความคิดเชิงบวกแบบนี้จะก่อให้เกิดอารมณ์ที่ดี จิตใจเต็มไปด้วยความสดใส ซึ่งพลังงานแบบนี้นะคะ จะส่งอิทธิพลต่อตัวของเราโดยตรง ทำให้สภาพแวดล้อมรอบตัวของเรานั้นเกิดเป็นมวลพลังงานที่ดี และเปิดโอกาสให้กับสิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับเราค่ะสำหรับวิธีที่2นะคะ ที่เราอยากจะบอกคุณก็คือการฝึกพูดเชิงบวกค่ะ การฝึกใช้คำพูดเชิงบวกนั้นจะช่วยเปลี่ยนแปลงความคิดพฤติกรรมและความเป็นอยู่ของเราให้ดีขึ้นประโยชน์ที่ได้นั้นก็คือความมั่นใจในตัวเองที่เพิ่มมากขึ้น การจัดการกับความเครียดและยังส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างได้ และเมื่อกระแสพลังงานแวดล้อมรอบตัวของคุณเป็นคลื่นพลังงานที่ดี ก็จะส่งให้คุณนั้นสามารถเชื่อมโยงกับพลังจากจักรวาลได้ วิธีการนี้นะคะ คุณจะต้องฝึกพูดเชิงบวกให้แทรกซึมไปในชีวิตประจำวัน และในทุกๆวันด้วยเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อเพิ่มอานุภาพของการดึงดูดพลังบวกให้แวดล้อมอยู่รอบตัวคุณมากที่สุด โดยคุณอาจจะฝึกพูดผ่านกระจกให้เห็นภาพตัวเองแล้วส่งข้อความหรือพูดข้อความที่ส่งเสริมกำลังใจให้กับตัวเองในทุกๆเช้า ไม่ว่าจะเป็นการใช้เทคนิคคำพูดคำซ้ำก็ได้ หรือว่าจะใช้เทคนิควิธีเปลี่ยนคำพูดเชิงลบ แล้วแทนที่ด้วยคำพูดเชิงบวกแทน ในยามที่เกิดสถานการณ์แย่ๆ เพื่อเป็นการลดความรู้สึกเชิงลบ หรือลดความเครียดลง และยังเป็นการส่งเสริมให้เกิดความรู้สึกเชิงบวกเพิ่มขึ้นในสถานการณ์นั้นค่ะและนี่คือตัวอย่างของคำพูดเชิงบวก ซึ่งคุณสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เช่น ฉันมีศักยภาพมากพอที่จะประสบความสำเร็จ ชีวิตคือการเรียนรู้ และทุกๆวันฉันได้รับโอกาสใหม่ๆที่ดีเสมอ ร่างกายของฉันแข็งแรงและสุขภาพดีขึ้นในทุกๆวัน ฉันรับมือกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยความสงบและความมีสติมีแต่คำว่าโชคดีและคนดีๆ อยู่รายล้อมรอบตัวฉันเสมอ และการเปิดรับคลื่นพลังงานจากจักรวาลแบบง่ายๆ ที่เราจะนำมาแนะนำในวันนี้ สำหรับในข้อที่3ก็คือว่าการพูดคำว่าขอบคุณ และการใช้พลังแห่งการสำนึกรู้คุณค่ะ การที่เรานั้นมีความสำนึกรู้คุณในสิ่งต่างๆของชีวิต จักรวาลจะรับรู้และตอบสนองต่อพลังงานบวกที่เราส่งออกไป ในรูปแบบของสิ่งดีๆ กลับเข้ามาในชีวิตเรา เช่น เมื่อเราพูดคำว่าขอบคุณ เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูหรือสำนึกรู้คุณต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มอบความรัก ความเมตตา ผู้อุปถัมภ์หรือทุกๆสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา เช่น ธรรมชาติที่ทำให้เรามีความสุข ความสดชื่น ความสบายใจ หรือพรสวรรค์จากตัวของเราที่ทำให้เรามีทักษะโดดเด่น คำขอบคุณสำหรับครอบครัวที่ทำให้เราได้รับพลังและกำลังใจ การขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีที่มอบคลื่นพลังบวกต่อเรา จักรวาลจะรับรู้ถึงคลื่นพลังนี้ และสะท้อนกลับมาเป็นโอกาสที่ดีและสิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในชีวิต อาจจะเป็นเรื่องของการได้รับการสนับสนุนจากผู้อื่น การชักนำให้คนที่มีความเหมาะสมเข้ามาในชีวิต หรือช่องทางที่จะเป็นโอกาสให้เราประสบความสำเร็จ เหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าเมื่อเรามีความสำนึกรู้คุณแล้ว เรามีความมั่นคงทางอารมณ์ เรามีคลื่นพลังบวก เรามีความรู้สึกสุขสมบูรณ์ทางจิตใจ เราก็จะสามารถเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิตได้มากขึ้น การขอบคุณจะทำให้เราไม่ได้รู้สึกว่าเรานั้นขาดแคลนอะไร เพราะทันทีที่คุณเปล่งคำว่าขอบคุณ ความรู้สึกภายในใจของคุณ เกิดการรับรู้ได้ว่าคุณมีความอุดมสมบูรณ์ คุณมีทุกอย่างพรั่งพร้อมแล้ว คุณถึงเอ่ยคำว่าขอบคุณต่อสิ่งเหล่านั้น ความอิ่มเอมทางจิตใจและอารมณ์ เป็นเสมือนคลื่นพลังบวกชั้นเยี่ยมยอด ดังนั้นจึงส่งผลให้จักรวาลสามารถดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของเราได้ เช่นการได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง และการเปิดหนทางที่ดีแก่เราค่ะสำหรับเทคนิควิธีส่งคลื่นพลังบวกจากตัวเรา เพื่อเปิดรับพลังจากจักรวาลในข้อที่ 4 ก็คือ การทำความดีในรูปแบบต่างๆ เท่าที่เราจะทำได้ เนื่องจากระบบจักรวาลเป็นระบบที่สมดุลนะคะ ทุกสิ่งในจักรวาลนั้นมีการหมุนเวียนและเคลื่อนไหวอย่างไม่สิ้นสุด ทุกการเคลื่อนไหวเหล่านี้สร้างการเปลี่ยนแปลงพลังงานตลอดเวลา ทั้งในมิติทางกายภาพและจิตวิญญาณ พลังบวกจากการสร้างสรรค์สิ่งดี เช่น ความรัก ความเมตตา ความสุข และความสงบ จะทำให้เรานั้นสามารถดึงดูดพลังงานบวกจักรวาลเข้ามาในชีวิตเราได้ด้วยค่ะ ด้วยทฤษฎีของกฎแห่งแรงดึงดูด เพราะเมื่อเรากระทำดีด้วยความจริงใจและบริสุทธิ์ใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมอบความรักและการให้โดยไร้เงื่อนไข สิ่งเหล่านี้จะช่วยเติมเต็มความสุขสงบในจิตใจ การมีสันติสุข และยังก่อให้เกิดความสมดุลกับร่างกายด้วยนะคะ เพราะพลังบวกที่เกิดจากการให้เป็นพลังที่สร้างความสุขความอิ่มเอิบใจ เมื่อเราตกอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่สุขสมบูรณ์ ปราศจากพลังลบ หรือความวิตกกังวล เราก็จะมีสติปัญญาที่จะมองเห็นโอกาสดีๆ ที่อาจจะเข้ามาในชีวิตของเราได้ง่ายขึ้น และยิ่งเราเปิดรับสิ่งเหล่านั้น ด้วยใจที่เปิดกว้าง เราก็จะไม่มีทางมองข้ามโอกาสดีๆ หรือหนทางแห่งความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะตัวอย่างของการทำดีนะคะ เราก็อาจจะเริ่มจากที่ตัวเองก่อน การทำความดีเพื่อตัวเอง อย่างเช่น การดูแลรักษาร่างกายให้ดี ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ดูแลเยียวยาจิตใจ ให้มีความมั่นคง และมีความสุขความสบายใจ หลังจากนั้นเราจึงค่อยทำความดีเพื่อคนที่อยู่รอบตัวเรา เช่น การทนุบำรุงความสัมพันธ์ให้งอกงาม รวมถึงการเข้าใจ เอาใจใส่ และการปฏิบัติดูแลแก่คนรอบข้างของเราเป็นอย่างดีค่ะ ส่วนการทำความดีต่อโลกและสังคมและจักรวาล อย่างเช่นการอุทิศตัวเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความดีให้กับสังคม ในรูปแบบที่เราถนัดและในรูปแบบที่เราชอบ และการทำความดีที่ได้ผลแต่ต้นทุนต่ำ นั่นก็คือการทำความดีด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส การพูดคุยด้วยคำพูดที่ให้กำลังใจ และคำปลอบประโลม การแผ่เมตตา สิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องใช้เงินในโลกปัจจุบันซื้อ คุณเพียงแค่ใช้จิตใจที่ผ่องใส และคลื่นพลังบวกจากข้างในของตัวคุณเองเท่านั้น อย่างที่เราบอกแล้วว่าทุกสิ่งนั้นเป็นเรื่องเดียวกัน และทุกอย่างในจักรวาลนี้สามารถดึงดูดถ่ายเทหากันได้ด้วยคลื่นชนิดเดียวกัน ดังนั้นการทำความดีในรูปแบบต่างๆ ก็เป็นเสมือนคลื่นพลังบวก ที่จะช่วยเชื่อมโยงกับพลังบวกแห่งจักรวาล และการถ่ายเทสิ่งดีๆ ก็จะกลับคืนมาสู่ตัวเราได้ โดยผ่านสัญญาณในรูปแบบต่างๆสำหรับวิธีที่ 5 ในการเปิดรับคลื่นสัญญาณจากจักรวาลด้วยคลื่นพลังบวกของตัวเรา นั่นก็คือการเข้าถึงและการสัมผัสกับธรรมชาติค่ะ เพราะว่าเนื้อแท้ของธรรมชาติคือจักรวาล ทุกสิ่งที่อยู่บนโลกของเราแม้แต่ตัวเราเองมนุษย์เองก็คือธรรมชาติแห่งจักรวาล ดังนั้นวิธีการที่เราจะสามารถเหนี่ยวนำให้จักรวาลสนับสนุนเราในรูปแบบต่างๆ ช่องทางนี้นะคะ ถือว่าเป็นช่องทางที่เยี่ยมยอดเช่นกัน อย่าลืมว่าคลื่นพลังงานชนิดเดียวกัน ย่อมถ่ายเทและไปมาหาสู่กันได้ การเข้าถึงและสัมผัสกับธรรมชาติ โดยเราอาจจะต้องใช้เวลาในแต่ละวันเท่าที่เราจะทำได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมอง การสัมผัส การเปิดใจ รับรู้สภาวะที่เป็นจริงของธรรมชาติรอบตัวเรา อาจจะเป็นเรื่องของการเดินเล่นในสวน การออกกำลังกายในสวน การอยู่กับตัวเองเงียบๆในธรรมชาติ การทำสมาธิใต้ต้นไม้หรือแม้แต่การสัมผัสกับคริสตัลหรือหินจากธรรมชาติ ก็อาจจะมาในรูปแบบของการทำงานศิลปะ เช่นการดีไซน์กำไลข้อมือ การทำพวงกุญแจจากหิน หรือการตกแต่งมุมหนึ่งของบ้านด้วยหินและคริสตัล สิ่งเหล่านี้นอกจากจะช่วยทำให้เราเชื่อมโยงกับจักรวาลแล้ว ยังจะช่วยหล่อหลอมให้จิตใจของเราสงบผ่อนคลาย อันเป็นการก่อให้เกิดพลังบวกในจิตวิญญาณของเราได้อีกทางหนึ่งค่ะการเปิดรับสัญญาณจากจักรวาลด้วยคลื่นพลังบวกวิธีที่ 6 ก็คือการปฏิบัติทำสมาธิหรือการฝึกจิตเพื่อให้จิตใจสงบ ซึ่งวิธีนี้จะเป็นการเชื่อมโยงและรับรู้ถึงพลังจักรวาลได้โดยอาจจะมาในรูปแบบของลางสังหรณ์ สัญญาณจากจักรวาลหรือการบังเอิญที่มีความหมายอาจจะเป็นปาฏิหาริย์หรือความโชคดีแบบที่คิดไม่ถึงมาก่อนก็ได้ การทำสมาธิหลักการนี้มาจากความเชื่อที่ว่าจิตใจของมนุษย์นั้นมีพลังคลื่นความถี่ที่สามารถสอดรับกับพลังงานรอบตัวได้ หากเราสามารถทำให้จิตสงบนิ่ง เราจะสามารถรับรู้พลังงานที่ละเอียดอ่อนที่มีอยู่ในจักรวาลได้อย่างชัดเจน พลังงานของจิตมนุษย์จะมีสนามพลังงานหรือสนามแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่รอบร่างกาย และเมื่อเราทำสมาธิสนามพลังงานนี้จะมีความสม่ำเสมอและบริสุทธิ์มากขึ้น คลื่นพลังงานที่ออกมาจากร่างกายนี้จะเชื่อมโยงกับพลังจักรวาล บางคนก็เรียกว่าออร่านะคะ จิตที่สงบและบริสุทธิ์สามารถดึงดูดพลังงานบวกจากจักรวาลให้เข้ามาหล่อเลี้ยงร่างกายและจิตใจ ส่งผลให้เรารู้สึกเบาสบาย มีพลังชีวิต และมีความรู้สึกสงบสุขในจิตใจ ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ว่าเวลาเราทำสมาธิเนี่ย คลื่นสมองเนี่ยจะลดลงเป็นคลื่นอัลฟา ซึ่งเป็นภาวะที่รู้สึกผ่อนคลาย สงบและปลอดโปร่ง คลื่นนี้จะเชื่อมโยงกับความคิดสร้างสรรค์และความรู้สึกสงบสุข ส่วนในระดับที่ลึกขึ้นไปอีกนะคะ สมองก็จะเข้าสู่โหมดคลื่นเทต้าค่ะ ซึ่งเป็นระดับที่ใกล้เคียงกับความฝันหรือช่วงก่อนหลับ คลื่นเทต้านี้ถูกมองว่าเป็นประตูที่ทำให้เชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึก และพลังของจักรวาลได้ง่ายขึ้น การที่อยู่ในภาวะอัลฟาหรือเทต้าทำให้จิตใจมีความไวต่อการรับรู้พลังงานละเอียดอ่อนจากจักรวาลได้ การทำสมาธิอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องนั่งปฏิบัติทำสมาธิอย่างเดียวนะคะ อาจจะหมายถึงการเชื่อมโยงกายใจและจิตวิญญาณเข้าด้วยกัน เช่น ศาสตร์แห่งโยคะ ชี่กง หรือการปรับคลื่นสมอง คลื่นจิตใจด้วยเสียงบำบัด วารีบำบัด หรือสุวคนธบำบัดค่ะ การเปิดรับคลื่นพลังงานจากจักรวาลวิธีสุดท้ายที่เราจะนำมาแนะนำ นั่นก็คือการสื่อสารกับจักรวาลโดยตรงค่ะ วิธีนี้ใช้เพียงแค่ความจริงใจตรงไปตรงมา บอกวัตถุประสงค์หรือเจตจำนงของเราให้ชัดเจน มีเป้าหมายที่แน่นอนและสามารถเกิดขึ้นได้จริงในชีวิตของเรานะคะ ที่สำคัญคุณจะต้องมีความเชื่อและไว้ใจในจักรวาล ปล่อยวางความคิดที่ลังเลสงสัยและซับซ้อน พร้อมเปิดใจรับคลื่นพลังบวก หรือสัญญาณและความช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆ จากจักรวาลอย่างเต็มที่ เมื่อร่างกายของคุณพร้อม จิตใจของคุณปลดล็อก และเปิดรับ เพียงแค่นี้การเชื่อมต่อกับจักรวาลก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ไกลเกินจริง รูปแบบวิธีที่จะสื่อสารกับจักรวาลนั้นก็อย่างเช่นนะคะ การพูดร้องขอหรือพูดอย่างตรงไปตรงมา อาจจะเป็นการพูดออกเสียงก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นเสียงพูดภายในใจ เช่น การพูดก่อนนอน เพื่อให้ระบบสมองของคุณนั้นบันทึกและปล่อยคลื่นความคิดนี้ให้กว้างไกลออกไปในจักรวาล การเขียนบันทึกความในใจ หรือการประกาศความในใจ เรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่เราไม่ควรคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าอาย เพราะการที่คุณสื่อสารกับจักรวาลก็เหมือนกับการที่คุณสื่อสารกับตัวคุณเอง การที่คุณทำความเข้าใจถึงสิ่งที่คุณอยากได้ หรือวัตถุประสงค์ของคุณเองเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าจะทำนะคะ เพราะว่าจะทำให้คุณนั้นเข้าใจตัวเองในระดับหนึ่ง คุณจะได้รู้ว่าตัวของคุณนั้นต้องการอะไร การสื่อสารกับจักรวาลโดยประกาศความในใจ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะทันทีที่คุณเปล่งเสียงออกมา หูของคุณก็ได้ยินเสียงความต้องการของตัวคุณเอง การประกาศแบบนี้เป็นการย้ำเตือนว่าคุณมีศักยภาพและสามารถที่จะทำสิ่งที่คุณต้องการได้สำเร็จเมื่อคุณมีความมั่นใจอย่างสูงสุด จักรวาลก็พร้อมที่จะตอบสนองสิ่งที่คุณต้องการ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องทำสิ่งนั้นด้วยตัวของคุณเองเช่นกัน และองค์ประกอบที่เราอยากจะแนะนำเพิ่มเติมในการเปิดรับการเชื่อมโยงจากจักรวาลนั่นก็คือคุณจะต้องรู้จักปล่อยวางให้เป็น วางใจเป็นกลางให้ได้ ยอมรับความเป็นจริงจากสภาวะที่เกิดขึ้น และลดอัตตาในตัวตน องค์ประกอบทั้งหมดนี้จะช่วยทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย ไม่กดดัน และไม่เร่งรัดตัวเองว่าเมื่อไหร่จะได้รับการช่วยเหลือ หรือสนับสนุน หรือการตอบรับจากจักรวาล อีกเรื่องหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำก็คือคุณจะต้องรู้จักสังเกตสิ่งรอบข้างด้วยตัวของคุณเองนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยสัญญาณจากจักรวาลที่ส่งมาหาคุณเนี่ยเขามีรูปแบบที่หลากหลายแตกต่างกันไป ซึ่งถ้าเราไม่ตั้งข้อสังเกตเราก็อาจจะนึกไม่ถึงนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของผู้คนที่ถูกส่งมาให้คุณได้แง่คิด หรือประสบการณ์ หรือว่าการเปิดหนทางเดินดีๆให้กับคุณ หรืออาจจะมาเป็นรูปภาพสัญลักษณ์ จากการมองเห็นการได้ยินอาจจะเป็นตัวเลขซ้ำ หรือเรื่องบังเอิญ หรือเหตุการณ์แปลกประหลาดที่ดูแล้วไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ ลางสังหรณ์อาจจะมาจากจิตใจภายในของคุณเอง หรืออาจจะมาจากความฝัน เมื่อคุณคิดว่าสัญญาณเหล่านั้นน่ะเป็นแนวทางของจักรวาลที่ตอบสนอง หรือส่งมาเพื่อคุณ เราก็จะแนะนำเพิ่มเติมอีกว่าคุณควรจะจดบันทึกเอาไว้ เพื่อเป็นประสบการณ์แนวทางและเป็นจิ๊กซอว์ชีวิตของคุณเองด้วย และถ้าหากว่าอยากจะศึกษาเพิ่มเติมเรื่องของสัญญาณต่างๆที่จักรวาลอาจส่งมาหาคุณ เราได้เคยทำคลิปแบบนี้ไปแล้วนะคะ ที่มีชื่อว่า 11 สัญญาณจากจักรวาล คุณสามารถรับฟังเพื่อเป็นข้อมูลและเทียบเคียงเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณได้ค่ะเอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้เราได้นำเสนอวิธีที่เรียบง่าย และสามารถทำได้ตลอดเวลาเพียงแค่ปรับเปลี่ยนวิธีคิดพฤติกรรมและการกระทำอย่างต่อเนื่อง ในทุกๆวันให้เป็นอัตโนมัติ ก็สามารถที่จะสร้างคลื่นพลังบวกจากตัวของเรา เพื่อดึงดูดพลังงานดีๆ จากจักรวาล เพื่อโอกาสที่ดีและการเปลี่ยนแปลงชีวิตในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ท้ายนี้เราขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต และรับพลังงานดีๆ จากจักรวาล รวมถึงความสำเร็จต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นตามมานะคะ ด้วยความรักและปรารถนาดีจาก Dr.D Healing พลังงานสากลบำบัดตามแนวทางของ Dr.D ค่ะ